้นลงพี่น้อง สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่งมื้อนี้สาวรุ่งสิมาผัดข้าวปุ้นพี่น้องหรือว่าຂົ້ວເຂົ້າປຸ້ນเนาะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะก็เสียงมีเสียงรบกวนเนี่ยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องมื้อนี้สิมาผัดข้าวปุ้นสาวรุ่งก็ผัดเลยบ่ได้นำเสนอหยังเนาะเป็นอาหารง่ายๆก็สิใส่หมูบดหมูสับเนาะผัดข้าวปุ้นใส่หมูบดหรือว่าหมูสับกระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วสาวรุ่งใส่หมูบดผัดหมูให้มันหอมกับกระเทียมก่อนเป็นอาหารง่ายๆสบายสูตรสาวรุ่งคือเก่าพี่น้องผัดหมูให้มันสุกก่อนสาวรุ่งจั่งสิเอาข้าวปุ้นลงผัดหมูสับใส่ข้าวปุ้นมันหมูหมูเริ่มสุกแล้วสาวรุ่งใส่ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวหน่อยนึงมันก็จะเอาข้าวปุ้นลงพี่น้องคนข้าวปุ้นให้มันเข้ากันก็กับหมูสับแล้วจั่งสิมาปรุงเริ่มปรุงกันเลยใส่ซีอิ๊วดำซอสฟ้าเขียวน้ำมันหอยผงปรุงรสไปก็เป็นน้ำตาลพี่น้องอันนี้สูตรสาวรุ่งเองง่ายๆพี่น้องสูตรสบายสบายรสชาติตามใจมากเลยบางคนก็มักใส่ซีอิ๊วดำบางคนก็บ่มักเนาะแต่สาวรุ่งมักใส่อืมเดี๋ยวสิซีมเบิ่งก่อนพี่น้องซีมเบิ่งรสชาติก่อน อยากจางพี่น้อง สาวรุ่งว่าอยากจาง ຂົ້ວເຂົ້າປຸ້ນหรือว่าผัดข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาต้นหอมใส่ เอผัดข้าวปุ้น ຂົ້ວເຂົ້າປຸ້นสาวรุ่งก็แล้วแล้วพี่น้อง ยังว่าอาหารง่ายๆสบายๆสไตล์สาวรุ่งคือเก่าเนาะ ผู้ใดมักใส่พริกก็ใส่เนาะพี่น้องเพิ่มสีสัน พริกทอดก็ได้พริกดิบก็ได้เนาะแต่สาวรุ่งบ่ได้ใส่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ຂົ້ວເຂົ້າປຸ້นหรือว่าผัดข้าวปุ้นสาวรุ่งอืมหอมหอมนะพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บพอดีเลยหมูกับข้าวปุ้น ใส่ข้าวปุ้นครึ่งโล สาวรุ่งก็ขอขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่เขามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวรุ่งบ่ถิ่มบ่ปะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ขอบใจขอบคุณค่ะ